สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมบุ๊กณัฐวัฒน์วงศ์ปฏิมาชัยนักศึกษาสาขาวิชานิเทศศาสตร์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ GoGreenUniversity ครับช่วงเวลาดีๆของการเรียนรู้วิธีประหยัดพลังงานเพื่อช่วยโลกสวยของเราครับในครั้งนี้นะครับทางรายการมีเคล็ดลับดีๆในการออกแบบและการปรับทัศนียภาพในบริเวณบ้านเพื่อช่วยให้คุณประหยัดพลังงานมาฝากกันครับ ปลูกต้นไม้ทรงสูงเพื่อบังแสงอาทิตย์โดยต้องให้มีกระแสลมเย็นพัดผ่านใต้พุ่มใบในความเร็วที่พอเหมาะเพื่อลดอุณหภูมิภายนอกใกล้บริเวณบ้านและป้องกันลมพัดผ่านเข้าตัวบ้านมากเกินไป โดยควรปลูกต้นไม้ในทางทิศตะวันออกและทางทิศตะวันตก ควรเลือกชนิดต้นไม้ที่เหมาะสมเพื่อให้ในบริเวณบ้านมีร่มเงาเช่นต้นปีบ ต้นอินทขิลต้นสัตบรรณต้นสุพรรณิกาเป็นต้น เพื่อลดการใช้ปุ๋ยยาฆ่าแมลงในการดูแลรักษาเนื่องจากต้นไม้เหล่านี้มีความเคยชินกับสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศในประเทศไทยอยู่แล้ว นำหลักภูมิสถาปัตย์มาใช้เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมรอบๆบริเวณบ้านให้เย็นสบายโดยการปลูกพืชคลุมดินปลูกหญ้าจัดแต่งสวนและทำน้ำตกจำลองเป็นต้น ถมดินบริเวณรอบบ้านให้สูงขึ้นเพื่อให้พื้นดินและผนังบางส่วนต่ำกว่าดินซึ่งทำให้สามารถนำความเย็นจากดินมาใช้ปลูกไม้พุ่มบริเวณผนังบ้านเพื่อสร้างความเย็นภายในบ้านได้อีกวิธีหนึ่ง ในกรณีที่มีพื้นที่จำกัดอาจปลูกต้นไม้ดัดหรือไม้เลื้อยตามระเบียงหรือรั้วและช่วยลดลมร้อนเมื่อพัดผ่านเข้าสู่ภายในตัวบ้านและลดความแรงของแสงแดดที่ส่องผิวอาคาร ยังมีวิธีดีๆนะครับที่ช่วยประหยัดพลังงานเพื่อโลกใบนี้อย่าลืมนะครับการประหยัดพลังงานเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นหน้าที่ของทุกคนบนโลกใบนี้ครับแล้วพบกับ GoGreenUniversity ได้ใหม่ทางสถานีโทรทัศน์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รวมทั้งช่อง สิบเก้า แอล ซี Cable ที วี ทางเลือกใหม่ของคนเชียงใหม่รวมทั้งช่อง GoGreenuniversity cmru ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ